มาสวัสดีน้องชายและ เอฟ ซี นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องมือลิงเบรกแล้วกันนะครับนะ ก็ตัวเนี้ยก็เป็นสำคัญอย่างยิ่งสำหรับรถซิ่งเนาะหรือสำหรับรถใช้งานนะครับคือระบบเบรกนะครับนะ เอ่อถ้า ระบบเบรกด้านหลังไม่สำคัญก็อาจจะเป็นรถแข่งนะครับรถแข่งคือเขาใช้ในการแข่งขันเท่านั้นนะครับแล้วก็ใช้แต่เบรกดิสหน้านะครับแต่ถ้าเราเป็นรถทริปรถ touring รถใช้งานทั่วไปนะครับเบรกสำคัญก็อย่างยิ่ง เลยนะ ก็ ให้ความสำคัญนะครับอ่ะน้องชายโอเคเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยมือลิงเนี่ยนะครับในระยะเบรกของมันนะครับไม่ว่าจะเป็น arm เดิมนะครับ arm เดิมแล้วกันนะครับ เฮียว่าระยะเบรกมือลิงเนี่ยตัวระยะของเดิมเนี่ยความสั้นหรือความยาวอะไรของมันของเดิมตามมาตรฐานโรงงาน Honda เฮียว่าของเดิมมันเบรกดีที่สุดนะครับระยะมันอาจจะไม่ได้ลึกไปนะครับบางทีของเราเป็นรถซิ่งนะครับ ระยะเบรกไม่มีมันอันตรายนะบางทีเราอาจจะไปใส่มือลิงแบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะครับแท้เทียมหรืออะไรยังไงหรือรุ่นอื่นที่ไม่ได้ตรงรุ่นนะครับบางทีบางทีนะครับอาจจะเบรกลึกบ้างอาจจะเบรกไม่ดีบ้างหรือเฟืองอาจจะรูดนะครับแล้วพอถ้าเฟืองรูดเคยไหมต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ต้องเคยนะครับ ม้วนเลยนะครับมันรูดแล้วมันม้วนเลยอย่างนั้นล้อล็อกนะครับอันตรายจะคว่ำได้นะน้องชายนะครับตัวนี้มันเป็นมือลิงแท้เดิมแล้วชุบ เห็นปะมันก็สวยไปอีกแบบนะอันนี้ก็เป็นสแตนเลสกึ่งนะครับนะอันนี้ก็เป็น ตัวเส้นสแตนเลสนะครับแล้วเราก็มาใส่ตัวน็อตสแตนเลสกึ่งนะแล้วเราก็มาใส่ตัวของเดิมแล้วเอาแท้ชุบ นะก็สวยไปอีกแบบอย่างเงี้ยมันเป็นเฟืองเหล็กไม่มีรูดแน่นอนนะครับโอกาสรูดแม่งแทบจะแบบว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่าเพราะว่ามันน้อยน้อยที่จะรูดนะครับนะอ่ะโอเคประมาณนี้ถ้ามันเป็นเฟืองเหล็กนะครับแต่ถ้าเป็นเฟืองมีเนียมยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าเรากดลึกกดบ่อยใช้งานบ่อยนะครับยิ่งของงานเกรดต่ำๆนะเฮียพูดไว้เลยนะครับ สิทธิ์โอกาสมีสิทธิ์รูดได้เยอะมากนะน้องชายพอรูดเสร็จปุ๊บแม่งม้วนตีกลับเหล็กอันนี้แม่งม้วนตีกลับล้อล็อกนะครับใครโชคดีก็อาจจะไม่ล้มนะครับใครโชคร้ายก็อาจจะได้ล้มนะครับเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเฮียถึงบอกว่าให้ความสำคัญเนี่ยเป็นอย่างนี้หมดตอนเนี้ยคือของเฮียมันก็ไม่ได้ม้วนมันไม่ได้รูดหรอกนะครับแต่คือระยะเบรกบางตัวบางคันมันไม่ได้เราก็เลยต้องใส่ของแท้นะครับและตอนเนี้ยเฮียพยายามไล่เปลี่ยนของแท้ทั้งหมดนะนะครับนะใครจะใส่มีเนียมใครไงก็แล้วแต่เฮียแค่มาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าเฮียต้องการความปลอดภัยและความทนทานนะครับว่าว่าในรถในการใช้งานมันทำความเร็วสูงนะครับเราจะไปใช้ดิสเบรกหน้าอย่างเดียวไม่ได้นะครับแตะมาเดี๋ยวล้อหน้า กิ้งโคโลมาแตะไวก็ไม่ไหวนะครับต้องเราต้องใช้เบรกหลังช่วยนะครับแล้วแต่ความชื่นชอบของคนละกันบางคนก็อาจจะคลายเบรกไม่ใช้ใช้แค่ดิสหน้านะแต่สำหรับเฮียเฮียใช้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเอาให้มันอยู่นะครับแล้วให้มันกดแบบไม่ต้องเยอะมากนะครับบางคันแม่งโหกดลึกแม่งถูกืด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 กว่าจะเบรกได้นะครับมันก็อันตรายอีกแม่งนะเฮียก็เลยมาใช้อันเดิมครับอันไหนเบรกไม่ดีน้องชายลองมาใช้มือลิงเดิมดูแล้วหาไปหาชุบแล้วหาทำแบบเฮียเงี้ย มันก็สวยไปอีกแบบนะน้องชายอันนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยแล้วก็การขับขี่ที่ปลอดภัยด้วยนะน้องชายนะ โอเคก็ลองเลือกใช้ดูแล้วกันแล้วแต่ใครจะใช้แบบไหนแท้หรือเทียบเอาละกันนะแล้วแต่นะครับแต่เฮียมาใช้แบบนี้แล้วมือลิงเหล็กธรรมดาของติดรถเนี่ยแหละเราไปชุบเอาสวยๆหล่อๆนะแต่ถามว่าโอกาสนานคือมีโอกาสคือขี้สนิมไหมมีนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเราดูแลนะเนาะนะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้หรือถ้าใครไม่อยากไปชุบก็ใส่ของแท้เดิมก็ได้เบิกใหม่เอาตัวไม่กี่บาทหรอกน้องชายไปละสวัสดีนะขับขี่ปลอดภัยอ่ะแถมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะอ่านะครับกาวประเก็นนะครับใช้ดีแน่นอนลองเปิดใจใช้ดูนะครับแล้วก็จะลืมฟ้าแน่นอนนะครับทำความสะอาดชิ้นงานให้ดีและทาได้เลยนะครับไม่มีเลอะเทอะนะครับเพราะส่วนใหญ่จะตัวสีเดียวกับชิ้นงานของเราเลยนะกาวทาประเก็นนิปปอนเพนนะครับแล้วก็บอกไว้อีกอย่างหนึ่งด้วยเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวน้ำมันเครื่อง Enduro นะครับนะเดี๋ยวก็ตัวนี้ฉลากใหม่นะครับตัวนี้เป็นฉลากเก่าน้ำมันเหมือนเดิมนะครับแต่เฮียเก็บไว้ใช้เองนะตัวนี้ไม่ได้ขายแล้วเป็นเหลือค้างสต็อกอยู่นะตัวนี้ก็จะเป็นสต็อกใหม่นะครับตัวนี้น้ำมันเครื่อง Enduro นะครับผมนะ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ สังเคราะห์ร้อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่อง Enduro นะครับ ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับเกรดสังเคราะห์นะครับเดี๋ยวตอนนี้ถ้าเดือนหน้าเหนือหนึ่งมกราอาจจะมีปรับ การตลาดโลกนะก็อาจจะมีขึ้นบ้างนิดหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าเขาขึ้นมาสามรอบแล้วเฮียก็ไม่ค่อยได้ขึ้นหรอกนะก็เฮียขึ้นทีมันก็เศษบาทมา สองสาม บาทห้าบาทอะไรประมาณนี้นะครับนะก็จะอาจจะปรับราคาขึ้นมานะครับตามตลาดโลกเขานะอ่ะโอเคไว้ด้วยไปละน้องชายฝากไว้ด้วยน้ำมันเครื่อง Enduro ใช้ดีจึงบอกต่อแจ๋ว